ก่อนอื่นกดติดตามให้ช่องของเราด้วย วันนี้รถจัดโปรพิเศษต้อนรับปีใหม่ส่งท้ายปีกันเลยทีเดียว กับราคา เอส ยู วี ที่มี สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทไม่บวก แวต MG ZS หนึ่งจุดห้าดี นะครับ ตัวนี้มือเดียวป้ายแดงที่สุดที่สุดนะครับ สวยมากๆครับ ได้สีดำจัดทรงล้อมาให้ด้วย แถมชุดแต่งสเกิร์ตรอบคัน ดุดันสวยๆเลยคันนี้ ต้องบอกว่าไมล์เพียง เจ็ดหมื่น กว่ากิโล โอ้โหครับ รถราคาเกือบ เจ็ดแสน วันนี้เอาไปที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท เครดิตดีฟรีดาวน์จัดได้เต็มเลยเพื่อนๆ ออกรถศูนย์บาทกันเลยทีเดียว รถจอดอยู่รามอินทรานะครับ เป็นศูนย์รถยนต์มือสองที่ได้คุณภาพบริการออกง่ายซื้อง่ายดูแลทุกขั้นตอนครับ และที่สำคัญจองผ่านร้านตอนนี้ สามพัน บาท เท่านั้นเองจัดไฟแนนซ์เลย หรือซื้อสดนัดหมายกันมาด่วนๆครับ ใครสนใจคันนี้ช้าอดแน่นอนครับ ไม่ต้องคิดอะไรมาก รถมันดีอยู่แล้วราคาแบบนี้หาไม่ได้ครับ ใครชอบสีดำทรงสปอร์ตคันนี้ นั่งสบายๆ ห้าที่นั่งยกสูงครับ โทรมาครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า แปด สี่ ห้า สาม เจ็ด ห้า นะครับ ที่นี่จองได้จริง ได้รถแน่นอนจัดไฟแนนซ์ได้ทุกจังหวัดทั่วประเทศ ออกรถง่ายๆ มั่นใจแน่นอนไม่มีปัญหาสำหรับรถคันนี้รีบด่วนๆเพื่อนๆสมาชิก